ฝันนั่นว่า โอ้ย อยากได้เลขเด้อปู่ซั้น ผัดหลับตาลงผัด
ครับ มาเข้าฝัน
ผัดเข้าฝัน
อืมครับ
แต่ว่าเจ้าของก็บ่มีดวงนั่นล่ะ
อยู่ไส แต่โดนนี่
ก็มื้อหั้นนี่ล่ะ
ก็เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ
ฝันเมื่อคืน
ก็คิดว่าเจ้าของก็จั่งใดล่ะเนาะ
ครับ
ฝันรอบนี้นะคือขอกับปู่ศิลา
แม่น
ว่าให้มีดวงมีโชค
อืม
แม่น
ค่ะ
ก่อนจะไปทำบุญตอนเช้า อื
<laughs>
ม ครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า อ่า ส่วนมากที่คนไอ้ขอกับเพิ่นนี่จะมีดวงมีโชคแม่นบ่
มีอยู่เดะ ผู้ใดขอนำเพิ่นส่วนมากก็ถูกกันทั้งนั้นล่ะ จะมีโชค
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
โอ้ สรุปว่าปู่เพิ่นมาให้เข้าฝันดีๆเนาะครับเนาะ
คิดแบบว่าเฮ็ดใจบริสุทธิ์จักหน่อยแหมเฮ็ดใจแบบ
ครับ อืม
สำบายสบายจักหน่อยก็เลยคิดพ้อเพิ่น
ครับ
พอคิดแล้วจั่งซี้ ผัดเพิ่นผัดมาเข้าอีหลี
ค่ะ
อั่น
ครับ
บ่เป็นตัวเพิ่นมาดอก แต่ว่าในความรู้สึกนี่เป็น เป็นคือเสียงเพิ่นบอก
อืม คล้ายๆปู่ศิลามาบอกกระซิบนี่บ่ครับ
แม่น
อืม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับเกมดนะครับ หรือว่าเกละมดนะครับ คนฝันแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สามเจ็ดเข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เจเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับสำหรับความฝันนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันด้วยครับเด้อ
ว่าสั่นคนมาว่าที่แล้วฝันดีอยู่แต่ว่าบ่ถูก
เฮ้อ บ่ได้ซื้อ
แม่นบ่จ้ะ
บ่ได้ซื้อลืมซื้อ คาแต่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผัดสิซื้อผัดลืมไปซื้อแต่อั่น
อ๋อ ค่ะ
สี่สอง
ค่ะ
บัดลืมซื้อ
เจสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เจละมดนะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ชื่อว่าจะได้บ่คะเจ๊ละมุดบ่
จ้า
อ๋อเจ๊ละมุดนะคะ
ได้ยินข่าวว่า
พี่เนี้ยพี่ก็ได้
ฝันแม่นๆนะครับงวดที่
ค่ะค่ะเออ
ก็
แล้วฝันแบบใดครับทำไมได้สามเจ็ดตรง
งวดที่แล้ว อั่น อั่น บัดสินอนตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยขอว่าสินอนอีกจั่งซี้แหม
ๆครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่น ว่าขอปู่เอ้ย อั่น บอกเลขแหน่เด้อ บัด บัดหลับตาลงผัดเห็นว่าทะเบียนรถคันใด
ครับ
ค่ะ
ผัดเป็นทะเบียนรถแฟนเจ้าของ
อืม
อั่น มันก็สามเจ็ดนั่นแหล้วของเลา
มาเลยค่ะขายของกันค่ะ
ครับ
เออ
แต่ตรงๆนะครับเนาะ
เอายังจ้าเอ๊ะ
แต่ว่าอั่น
ค่ะ
งวดที่แล้วพู้นที่มันออกอิหยังก็หกเจ็ดบ่
ครับ
ก็ฝันได้อยู่ดอก ฝันช่วงกลางนั่นล่ะก็ได้อยู่ แต่ว่าก็
ค่ะ
ก็ซื้อ ซื้อเจ็ดเจ็ด คนมักสุยแหม
ค่ะ
เป็นคนซื้อเลขสุย
อืม
แต่ว่าบอกผู้อื่นเพิ่นผัดถูกจั่งซี้
มันขึ้นแต้มลงแต้มสิบ่ครับ
ค่ะ
แม่น บ่ บ่มักซื้อเลขขึ้นแหมเจ้าของ
อืม ครับ
จะซื้อแต่แบบตรงตรงไปจั่งซี้มันก็เลย ผู้อื่นซื้อนำผัดถูก เจ้าของผัดซื้อบ่ค่อยถูก
ครับ
ถ้าเว้าให้ผู้อื่นฟังนี่เขาจะถือ
แม่นเขาถูก
เพราะว่าปกติเจฝันนี่
เออ
ส่วนมากสิได้เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
สิได้เลข เลขฝัน
ค่ะ
แม่น
ส่วนมากได้ตีเอาหรือว่าเพิ่นบอกเป็นโตครับเจ
อั่น ส่วนมากก็ อั่น ให้ตีเอานั่นล่ะ
อืมครับ
เออ
ก็มาตีความฝัน
ให้
แต่ว่ามื้อ
เอา
มีมื้อหั้นมีงวดมื้อหั้นล่ะอั่น
ค่ะ
เพิ่นบอกให้เบิ่งในรถทะเบียนรถเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ตรงอีหลีน่ะ
อืม
สามเจ็ด เพิ่นก็ของบัดฟ้าวนั่นฟ้าวนี่ผัดบ่เอา
ครับ <laughs> ครับ
เพิ่นบอก
บ่ได้เอาบ่ครับถือว่าเรายังบ่มีโชคเนาะเจเนาะอ่ะ
<chuckles> แม่นแม่นอยู่
แต่ว่าบอกกันฝันน่ะแม่นคักอยู่
เออ
ครับ
ซุมอ้ายซุมหยังก็โทรมาถามดู๋อยู่ยามเลขสิออกจั่งซี้ก็ให้ตัวเพิ่น ขอตัวเดียวก็ได้ก็บอกเพิ่นเที่ยละตัวมันก็เข้าเพิ่นก็ไปเอาตัวอื่นใส่ก็ถูกอยู่ห่าลางเที่ย
ครับ ครับ
อันงวดเมื่อกี้นี้ได้ตัวใดเนี่ยค่ะฟันนี่
งวดมึงหั้นนั่นก็ได้เลขเจ็ดแล้วก็ได้เลขหกแต่ว่าหั้ง หั้งใส่บ่เป็นเนาะ
ค่ะ
บัดไปถามทะเบียนมันผัดสามเจ็ดอยู่หั้ง หั้งบ่เอา
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ก็ได้ตรงๆเนาะเจเนาะ
ก็ได้ตรงตรงหั้นล่ะส่วนมากสิได้ตรงตรง
ครับ บ่ได้ตียากเลยงวดที่ผ่านมาสามเจ็ดตรงๆ
แม่น ตรงตรงเลย
ครับ
ค่ะ อืม
จ้า
อ่ะ ได้ตรงๆพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้เอา บางเทื่อมันก็ลืมเนาะ
อืม มาเฮ็ดนำขายของขายหยังแหน่ลูกค้ามาจั่งซี้ล่ะมันลืม
ครับ
แต่ผู้อื่นเพิ่นเอานำเพิ่นก็ถูกอยู่
ครับ
เพิ่นบ่ลืม
ส่วนมากเพิ่นบ่ลืมเนาะเพิ่นตั้งท่าสิซื้อเพิ่นก็ถูกจั่ง
เนาะ
ครับ
ซี้นะ
แสดงว่าเจฝันแม่นมาหลายงวดติดต่อกันหลายงวดแล้วเนาะ
ก็หลายอยู่
ครับ
มันก็แทบทุกงวดนั่นล่ะ เพราะว่า อั่น
อืม
ช่วง อั่น ช่วงหนึ่งดวงเจ้าของเข้านั่นล่ะคือถูกติดต่อกันสี่งวด
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นถูกอยู่
อืม สี่งวดติดเลยนี่ครับ
สี่งวดติด อั่น
ปาด
ปาด
ฝันแม่นครับ
ช่วงนั้น ช่วงนั้นว่าดวงเจ้าของขึ้นคือใดบุ ฝันเห็นหลักโฉนด อั่น ก็อยู่เรือนแม่
ครับ
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งก็ออกหลักโฉนดเต็มเต็มเลยล่ะ
ออกอีหลี
ครับ
บัดเที่ยวรุ่นแม่บอกว่า อั่น แม่บอกว่าไปเบิ่งอีกเด้อหลักที่สองว่าซั้น
ค่ะ
ก็พาหมู่ไปเบิ่งก็ออกตัวนั้นอีกก็ถูกอีก
ออกอีก ได้จักโตครับเจ
ค่ะ
สามน่ะแต่ว่าถูกตัวโต๊ดแหม
บ่ครับ
ถูก ถูกทับถูก
อืม
อั่น ซื้อแบบว่ามัน
สามตัวแตกแต่ว่าเราถือตัวโตด <laughs> บ่ได้ตรงๆ
เออแต่ว่าถูกตัวท้ายมันอยู่งวดที่มันออกแต่กี้ก็โดนเนาะ
ครับ
มันออกเก้าสี่บ่โฉนดเลาก็มันก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ถูกตรงอยู่
ค่ะ
ครับ
งวด
อ่
อืม
ใดดวงมานี่ก็ถูกอยู่
า
แต่ว่างวดใดดวงบ่มาก็บอกแต่คน
แต่ว่าถือสี่งวดติดก็บ่ธรรมดา
เออถูกสี่
บ่
เด้
งวดติดอยู่ช่วงนั้น
ธรรมดาอืมแม่นอยู่ครับ
สามตัวก็เคยแตก
อือ
อืม
ถูกอยู่
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าก็ ก็ว่าเจ้าของฝันแม่นอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าหั้นจั่งใดล่ะเนาะ
ส่วนมากจะฝันต่องวดหรือว่าไกลๆมื้อ
บางเที่ยก็ใกล้มื้อ บางเที่ยก็รอรออีกจักสองสามอาทิตย์จั่งซี้
ครับอืม
สิเลขสิออกจั่งซี้ ฝันจั่งซี้แหม
อ๋อครับ
อันนี้เว้าถึงงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องค่ะ งวดที่ผ่านมาคือฝันนี่มันได้ไปแบบเจ็ดสามนะเจเนาะ
อืม ถูกอั่นฝันเห็นสามเจ็ดงวดที่แล้ว
ฝันได้เจ็ดสาม อ๋อสามเจ็ด
บ่ได้ตียากตรงๆ
ตรงตรง
ครับ <laughs> เออเป็นคนฝันแม่นนะครับ
เจละมุดคนฝันแม่นบันนี้งวดนี้ได้เจฝันละไป
งวดนี้บ่
ค่ะ
<chuckles>
บอก เอฟ ซี เนี่ย
ก็
เว้าจังสี เอฟ ซี เพิ่นก็สิอยากรู้จัก
งวดนี้ก็บ่ทันได้ปานใดดอก แต่ว่าก็รอรอจักหน่อยพู้นล่ะก็สิฝันอยู่ดอก <chuckles>
แต่ว่าหักยังบ่ฝันนะแต่ว่าหักยังบ่ฝัน
คันยัง
เพิ่น
หรือว่าฝัน
บ่ฝัน
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า
แล้ว
ฝันอยู่มันบ่ทันได้ชัดแหม
ยังบ่คักใจ อ่ะลองเว้าจักหน่อยให้ เอฟ ซี ฟังแหน่เพื่อเพิ่นได้ตัดสินใจไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จังซี้แหมเจ้ครับ
เธอเพิ่นตีเธอเพิ่นตีซอยบ่ อ๋อ
ก็ฝันเห็นแต่อั่น
ค่ะ
งูนั่นนะ อั่น
ฝันว่าจะได้
หว่าง หว่างมื้อก่อนมื้อหนึ่งอะ
เมื่อเลขออกถึงบอกหลังเลขออก
บ่มื้อหลังหลังไปอีกพู้นล่ะ
วันที่สิบเจ็ด
อือ ก่อนพู้นก็ฝัน
ค่ะ
ฝันหลายเนาะก็ฝันเห็นงูเห็นหยังไปจั่งซี้นะ เห็นงูมันลอยไปนำหนองน้ำจั่งซี้แหม
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้สนใจดอก
อ๋อฝันเห็นงู
<laughs> ก่อนเลขสิออกพู้นล่ะ คันมื้อเลขสิออกก็จั่งฝันว่าได้เบิ่งท้ายรถนั่นล่ะ
อืมแต่ว่างวดนี้แหม่งวดใหม่วันที่หนึ่ง
งวดใหม่วันที่หนึ่งนี่ติ
ตุลานี่ เอฟ ซี เพิ่นว่าอันงวดนี้ฝันไปฝันต่องวดหรือยังหรือว่ายังบ่ฝัน
เอ้อบ่
หรือว่ามีเลขมักบ่สินะคะ
เออ
ค่ะ
ก็บ่ทันได้ฝันดอก เป็นบ่ทันได้อันนี้ปานใด
มันไก่เนาะ
มันใกล้อยู่
มันจ่อโพดเนาะ
มันจ้อ
อ๋อพี่น้องนะคะก็คือเจ๊เพิ่นยังบ่ฝันนะคะ
เออ แม่น
แต่ว่าถ้าแม่นว่าฝันนี่สิขออนุญาตมาตามให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะนะคะ
แม่นก็ตามได้อยู่
ถ้าฝันเนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันก็สิเว้าสู่ฟังดอก
จ้ะ
ผู้ตีเป็นก็ไปตีเอา
เดี๋ยวถ้ากายมานะคะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวคันแอดได้กายมาทางพี่จะได้จะมาถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันบ่แล้วเพิ่นฝันได้ตัวใดเป็นเลขหยัง
ที่ว่าฝันเห็นงูนี่ฝันต่องวดได้บ่ครับ
เพิ่งก็ฝันหว่างอั่น มื้อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่เอา
แม่น
เมื่อคืนนี่มันก็ต่องวดตัวครับฝันต่อหางเลข
บ่ จักแหล้ว จักต่อบ่ต่อข้อยก็บ่รู้จัก
ครับ
ข้อยก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม เอาบอกความฝันให้ฟังใหม่หน่อยเจ๊ฝันว่าจังได๋ก็ครับ
ฝันว่าเห็นงูมันหลายตัวจักจั่งใดดอกมันแล่นไปในนำน้ำจั่งซี้แหม
ครับ งูตัวใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ดอกเป็น
อืม
เป็นฝูงฝูงจั่งใดดอก
ครับ
งูหลายตัวนับบ่ได้บ่
คือจั่งเจ้าของ แม่บ่นับบ่ได้มัน
อ๋อ
อืม
หลายโพด
งูนับไม่ถ้วน
มาหลายโต ครับ
<laughs> มันเป็นคือจั่งพายุเข้านั่นล่ะ มันก็เลยเป็นงูแล่นจั่งซี้แหมก็เลยบ่ทันได้
ครับ ครับ
ก็คืองูน้ำท่วมนี่ล่ะคือคือป่าขอนใจหน้าเนี่ย
เออเออนั่นล่ะ แม่นเออ เป็นจั่งซั้นเป็นงูหลายหลายตัวจั่งซี้แหม
งูหลายๆตัวงู
ครับ ปกติเจถ้าฝันเห็นงูเคยตีความฝันบ่
ช่วงมึง มึงหั้นนี่ฝันเห็นงูฝันว่าอ้ายมาฆ่างูให้เนาะอ้ายผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาฆ่างูให้ ก็เลยตี บัดเจ้าของฝันเห็นงูฝันว่าแต่เลขเจ็ด
ครับ
ก็ตีเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามันหั้นไปออกหกเจ็ด
อ๋อ
อื
โอ
ม้
หั้นนะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ถ้าฝันเห็นงูแบบนี้ถ้าแม่นว่าเจให้ตีเนี่ยที่ว่าฝันเห็นงูหลายถ้าแม่นตีแบบคร่าวๆให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะยังบ่ชัดเจนดอกเนาะ
แม่นยังบ่ชัดเจน
ถ้าว่าชัดเจนเนี่ยตีแบบไว้ก่อนว่าสิตัวใดเจ
ตีไว้ก่อนถ้าเป็นก็สิ ก็สิมีเจ็ดอยู่นั่นล่ะหรือจั่งใดนี่ล่ะเนาะแต่ว่าถ้างูยามใดมันก็สิมีเจ็ด
อ๋อที่แน่ๆจะมีเจ็ด
ครับ
แต่แต่เก่าถ้าฝันเห็นงูยามใดเจ็ดมันก็สิมากับหนึ่งจั่งซี้แหม ถ้าเห็นงูเห็นน้ำจั่งซี้แหม
ครับ
มันก็สิมีเจ็ดมีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
มีหนึ่งมีเจ็ดจั่งซี้แหม
เป็นเจ็ดหนึ่งสิเนาะครับเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
งูนี่ตีเป็นเจ็ดน้ำนี่ตีเป็นหนึ่งบ่เจ
แม่น ถ้าถ้าน้ำในใจเจ้าของจะตีเป็นแต่หนึ่ง
อืมแต่
ตีคือกันอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าคนส่วนมากก็จะตีน้ำเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อ่ะ
งูเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ตีคือกันอยู่ครับงูก็
เออ
แสดงว่าตีคือกัน
เป็นเจ็ด อ่ะสำหรับความฝันของเจ
ค่ะ
เออ
ละมุดนะครับ เพิ่นกตีจากความฝันนะครับ
เขียนวันที่นะ
เป็นเจ็ดหนึ่ง
เขียนวันที่ไปเลย
นะครับเนาะ
เพราะว่าอันนี้เป็นฝันที่แบบว่าอ่าเจบอกว่ายังบ่มั่นใจ แต่ว่าให้เราให้ฟังซะก่อนเนาะ
อืม แม่น
แอดมินก็จับจูดโพดพี่น้อง
จักแม่นอยู่ <laughs> บ่ได้ตั้ง
บ่ได้ตั้งตัว
อีกอย่างกะเดี๋ยวมาตามเจละมุดเป็นครั้งแรกนะครับ
จ้ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเจละมุดเพิ่นฝันแม่นฝันอันนี้ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับ
เขียนอะไรได้ให้มันให้เรียบร้อยอ่าค่ะ เขียนให้เอฟซีดู
ก็คุยกับเจ
เขียนให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเนาะเจเนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วที่เจ๊ฝันนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดป่ะเจ๊
สิบเจ็ดประมาณ
สิบเจ็ดเอ้า
ก็สิบเจ็ดล่ะมื้อคืนนี่ล่ะ
ฝันต่อหางเลข
สิบเจ็ดคือตรงกันกับวันที่แท้
มื้อคืนหรือมื้อวานวะ มื้อ มื้อวานแหม
เมื่อวานกับสิบเจ็ด
ครับ
สิบหกหรือสิบเจ็ดวะมื้อวาน
มื้อนี้สิ โอ้มื้อนี้สิบเจ็ดเมื่อวานสิบหก
มื้อคืนว่าง่ายคือมื้อคืนนี่แหม
เอ้าเมื่อคืนนี่
มื้อคืนตอนตีหนึ่งตีหยังนี่แหม เพราะว่า
ครับ
ฝัน
นอนเที่ยงคืน
เป็นที่เจ็ดนะครับ
ต่อหางเหล็ก
เป็นถือว่าเป็นที่
เพราะว่ามื้อคืนเฮ็ดข้าวต้มนะ เฮ็ดข้าวต้มแล้วมันก็
อืมเป็นวันพระเนอะ
อั่นเฮ็ดข้าวต้มแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนจั่งได้นอนเนาะ เที่ยงคืนกว่าจั่งซี้แหม
ฟาดฝันคืนวันพระได้หนิแต่ว่าเจ้าเห็นงูเนาะ
มันก็เลยอั่นนอนไปนอนมาก็เลย หรือว่าเจ้าของนอนดึกก็บ่แน่ใจ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันไปจั่งซั้นนะ
แต่ว่า ฝันเห็นงู
แม่น
ฝันต่อหางเลขแล้วก็ฝันวันพระ
แม่น ฝันเมื่อคืนในช่วงตีหนึ่งนี่นะตีหนึ่งตีสองเจ้าของหลับพอดี
ฝันฝันวันพระ แล้วก็ ค่ะ
จั่งว่า
เจพันตีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ประมาณนั้นล่ะ
ค่ะอ่ะพี่น้อง
ก็ว่าเป็นแนวทางไว้เนาะเจเนาะ
เอาเป็นแนวทางซื่อซื่อ
ครับ เดี๋ยวถ้าโมแน่นะครับไกลมือเจเพิ่นอาจจะฝันอีกเดี๋ยวจะมาตามตัวเลขแนวทางความฝันของเจละมุดให้อีกเทื่อนึงนะครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนนะคะ
จ้า
ตัวเลขอันนี้จะเป็นเอ่อให้แนวทางไว้ก่อน
เพราะว่าฝันต่องวดส่วนมากเจถ้าฝันต่องวดมักจะแม่น
เดี๋ยวใกล้ๆวัน
จั่งว่าว่าตัวใดก็ไปตีเอา
ครับ
อั่น ผู้ตีเก่งเนาะ
ครับ
<laughs>
อายุอายุเท่าไหร่คะเจ๊
กตีคือกันนะครับ
อายุบ่สี่สิบเจ็ด
ครับอืม
สี่สิบเอาลงแน่บ่แน่ได้มันออกอายุได้ของเธอ
คือจังใหญ่เน่าเนาะ
เอ้ยยายเน่าฝันเห็นอันอีหยังเกาะ
<laughs> ออกหกสอง
แต่ว่า อั่น บ้านเลขที่เนี่ยก็ออกดีอยู่นี่แปดเก้านี่
ครับ อืมเอาบานเด็กที่พร้อมเนาะ
เอาแปดเก้ากับสี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับแปดเก้านะครับสี่เจ็ดคือเป็นอายุของคนฝันเจละหมดนะครับ อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่แปดสิบเก้า
ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นความฝันนะคะก็ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเจเนาะ
จ้าจ้า จั่งว่า
เพราะว่าเป็นการเล่าฝันซื่อๆ
เป็นการเล่าสู่กันฟังไปซื่อซื่อ
ค่ะ
ถือว่า เอฟ ซี เพิ่นได้มารับชมคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ
<laughs> จ้า
เพราะว่าเจละมุดปล่อยครั้งแรกนะครับ เป็นความฝันนะครับก็ถือว่าเป็นคนฝัน
จ้า ห่าเที่ย
เจโซ่ให้นะ
แม่น
ห่าเที่ย อั่น เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็ขอให้เพิ่นโชคโชคหมานหมาน
ครับ ครับ
อ่าให้โชคๆมันๆสุข
ร่ำร่ำรวยรวย
ถ้าเพิ่นโชคดีนำคอยมาเอาเบอร์โทรเจเนาะครับเนาะเพื่อ
ทุกคน
เอฟ ซี เพิ่นใจดีนะครับ มีน้ำใจ
จ้า
เพิ่นอาจจะ
อยากเฮ็ดบุญนำ
เฮ็ดบุญนำจังซี่ไหมครับ เจ
จ้า
ครับเดี๋ยวค่อยติดตามเบอร์เจด้วยครับเด้อขอให้โชคดีนะครับ งวดแรกของเจละมดนะครับ
จ้า ขอให้โชคดี
ครับ เจเพิ่งกตีให้ง่ายๆนะครับ งูเป็นเจ็ดนะครับ น้ำเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดนะครับ เป็นอายุของเจละมดนะครับแปดเก้าเป็นบ้านเลขที่นะครับอ่ะกับพิจารณาไว้เด้อครับเด้อไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะเพื่อโชคดี
ค่ะ
จ้า
มีโชคลาภเพราะเนี่ยอาจจะถือรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ขอให้โชค ๆ ทุกคนล่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ครับ
ค่ะ
แฮ่งดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> จ้า อยากให้ร่ำรวยหมดซุคนนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
อ่ะขอบคุณหลายๆเจ้ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแนวทางความฝันของเจละมดนะครับ
จ้า จ้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ เป็นความฝันครั้งแรกของเจละมดนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อ
โอ้เดี๋ยวเราท่านในใจชาขนมแล้วเอามา
ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านทุกไลค์ทุก